ตัวเริ่มต้น 1.9 Active ตัวนี้จะได้กระจังหน้าสีดำแล้วก็กันเมทัลลิก นอกจากนั้นทุกเกรดทุกเครื่องยนต์จะมากับกระจังหน้าแบบเดียวกันก็คือทังสเตน silver แล้วก็โครเมียมนะครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกทุกรุ่นย่อยของ All New Isuzu MU-X 2021 ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 7 รุ่นย่อย ไล่ไปตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยก็คือ 1.9 Active เกียร์อัตโนมัติ ไปจนถึงตัวท็อปของเขาเลยคือตัวขับ 4 นะครับ 3.0 Ultimate เกียร์อัตโนมัตินั่นเอง ตัว Isuzu MU-X 2021 โฉมใหม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในด้านหน้าด้านท้าย ไปถึงออปชันที่ต้องยอมรับว่ารอบนี้ทาง Isuzu เขาจัดมาเต็มที่จริงๆนะครับ แต่ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังใช้ตัวเดียวกับเจ้ากระบะ D-Max อยู่นะครับ ไม่ได้มีการปรับให้มีความแรงเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ไปชมรายละเอียดแบบเจาะลึกสเปคทุกจุดกันเลยครับ 1. ราคาและรุ่นย่อย Isuzu MU-X 2021 มีทั้งหมด 7 รุ่นย่อยนะครับ โดยแบ่งออกเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้าอยู่ 5 รุ่น ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับสำหรับตัวเครื่อง 3.0 คือ 3.0 Ultimate เกียร์อัตโนมัติเป็นขับ 2 นะครับ แล้วก็ตัว 3.0 Ultimate เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ 2. เครื่องยนต์ก็คุ้นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เป็นตัวเดิมกับที่อยู่ใน Isuzu D-Max นั่นเองนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็คือตัวดีเซล 3.0 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ 3 มิติตัวรถก็มากับความยาว 4,850 มิลลิเมตร กว้าง 1,870 มิลลิเมตร สูง 1,815 ถึง 1,875 มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้อเขาอยู่ที่ 2,855 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 230 ถึง 235 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็อยู่ที่ 5.6 เมตรนะครับ แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Fortuner ก็ถือว่ามีมิติที่ใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายอะไร ระบบเบรกหน้าและก็หลังเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน ระบบการสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริง แล้วก็เหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ ส่วนระบบการสะเทือนหลังจะเป็นแบบ five link นะครับ แล้วก็มีเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย Rack and Pinion พร้อม power ช่วยผ่อนแรง แล้วก็แกนพวงมาลัยสามารถจะยุบตัวได้ มาถึงความแตกต่างของแต่ละรุ่นย่อยเราขอสรุปให้เห็นภาพรวมก่อนเลยนะครับว่าจากที่ดูข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยในเกรด Luxury ของเครื่องยนต์ 1.9 อุปกรณ์ออปชันนี่ก็จะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่ตัวระบบเกียร์เท่านั้นเองว่าจะเป็นเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ส่วนในตัวเกรด Ultimate ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 เนี่ยตัวออปชันการตกแต่งภายนอกภายในจะเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่เครื่องยนต์แล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะครับ ว่าจะเลือกเป็นแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ หรือว่าเป็นตัวขับ 4 นั่นเอง ไปชมรายละเอียดกันเลยครับ อุปกรณ์ภายนอกเราก็ไล่กันไปจากล้อก่อนเลยนะครับ ในตัวเริ่มต้น 1.9 Active ตัวนี้จะมากับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ส่วนในเกรด Luxury แล้วก็ Elegant ก็จะได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ส่วนในเกรด Ultimate ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 ตัวนี้จะมากับล้ออลลอย 20 นิ้วหล่อๆเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ กระจังหน้าในตัวเริ่มต้น 1.9 Active ตัวนี้จะได้กระจังหน้าสีดำแล้วก็กันเมทัลลิก นอกจากนั้นทุกเกรดทุกเครื่องยนต์จะมากับกระจังหน้าแบบเดียวกันก็คือ tungsten silver แล้วก็โครเมียมนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ bi-beam projector แล้วก็ Follow Me Home ตัวนี้ทาง Isuzu จัดมาให้ใช้กับทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ในตัว 1.9 Active เนี่ยกันชนท้ายจะเป็นแบบ Two Tone คือเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีสีดำนะครับเข้ามาตกแต่ง จะได้ไฟท้ายแบบเป็น LED Signature มา สปอยเลอร์หลังก็มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ กระจกมองข้างสีดำปรับไฟฟ้า เสาอากาศแบบมาตรฐาน ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าพร้อมจังหวะหน่วงเวลาแบบปรับได้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็พร้อมจังหวะหน่วงเวลานะครับ ขยับไปที่เกรด Luxury สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาคือกันชนท้ายแบบ Two Tone ก็จะเป็น Two Tone สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็สี Tungsten Silver นะครับ ไม่ใช่สีดำเหมือนตัวเริ่มต้น มีราวหลังคามาให้ มีไฟตัดหมอก LED นะครับ ไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับ แล้วก็พับด้วยไฟฟ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบหน่วงเวลาปรับตั้งเวลาได้ พร้อมกับที่ฉีดน้ำล้างกระจกแบบ Built-in มาให้ด้วยนะครับ นี่คือในเกรด Luxury ขยับไปที่ Elegant สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า พร้อมกับระบบป้องกันการหนีบ เสาอากาศแบบครีบฉลามจัดมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีคิ้วขอบกระจกโครเมียม ส่วนในตัวเกรดสูงสุดคือตัวเกรด Ultimate ทุกเครื่องยนต์สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจกบังลมหน้าแบบ IR Cut แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่คือข้อมูลความแตกต่างของอุปกรณ์ภายนอกทั้งหมดในทุกรุ่นย่อยนะครับ ไปต่อกันที่อุปกรณ์ภายใน เริ่มกันที่เบาะนั่งก่อนเลยนะครับ ในตัว Active จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำ เบาะนั่งด้านคนขับปรับระดับสูงต่ำได้จะเป็นการปรับด้วยมือนะครับ เบาะแถวที่ 2 ปรับเอนแล้วก็พับได้แยก 60-40 ที่พักแขนแบบพับได้พร้อมที่วางแก้วนะครับ ส่วนในเบาะแถวที่ 3 ก็ปรับเอนแล้วก็พับได้แยกส่วน 50-50 ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเขาสามารถจะปรับได้เรียบลงไปกับตัวรถเลยนะครับ ส่วนในเกรด Luxury แล้วก็ Elegant สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเบาะเขาจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสังเคราะห์แล้วนะครับ สี Saddle Brown แล้วก็ในแถวที่ 1 แถวที่2เนี่ยเบาะนั่งจะเป็นแบบ Cool Max ก็คือจะนั่งสบายขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเอง เบาะนั่งด้านหน้าคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง แล้วก็มีที่แขวนของเล็กๆน้อยๆที่เบาะหลังผู้โดยสารด้วยนะครับ ในเกรด Ultimate สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าสามารถจะปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบปรับระดับได้ 4 ทิศทางตั้งแต่ตัวเริ่มต้นกันเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเป็นตัว Active เนี่ยพวงมาลัยจะหุ้มด้วยยูรีเทน ส่วนในเกรด Luxury กับ Elegant นี่จะหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย Multifunction แล้วมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ส่วนในเกรดท็อปคือ Ultimate เนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มเติมมาคือระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือ Paddle Shift นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ภายในอื่นๆที่สำคัญมาดังนี้นะครับ ในเกรด Active จะมากับมือเปิดประตูด้านในสีเงิน ที่บังแดดคู่หน้าพร้อมที่เก็บนามบัตรเฉพาะด้านผู้ขับขี่นะครับ มาตรวัดจะเป็นแบบมาตรฐานกระจกไฟฟ้าพร้อมกระจกเลื่อนลงอัตโนมัติ แค่เลื่อนลงนะครับที่ด้านคนขับ ระบบปรับอากาศเป็นแบบธรรมดา มีแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมแบบ 12 โวลต์มีมาให้ 3 จุด ส่วนเครื่องเสียงในตัวเกรด Active ก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบ 2 ดินนะครับ CD 1 แผ่น รองรับการเชื่อมต่อ USB AUX แล้วก็ Bluetooth เรียบร้อย มีลำโพงมาให้ 6 ตัวครับ ขยับไปที่เกรด Luxury ทุกตัวจะได้เหมือนกันหมดนะครับ ทั้งเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็เกียร์ธรรมดาก็คือมือเปิดประตูด้านในจะเป็นโครเมียม ที่บังแดดคู่หน้าจะมีกระจกมาให้แล้วนะครับ กุญแจรีโมทแบบ Integrate Key พร้อม Immobilizer และมาตรวัดก็จะมาเป็นแบบ Super Vision พร้อมกับจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT กระจกไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับระบบป้องกันการหนีบเฉพาะด้านผู้ขับขี่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ Cruise Control ก็มีมาให้แล้วในเกรด Luxury นี้เองนะครับ ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริม USB Charger 2.4 แอมป์มีมาให้ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมแบบ DC 12 โวลต์อีก 2 ตำแหน่งนะครับ ส่วนเครื่องเสียงก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะครับ รวมถึงรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Mirroring ด้วย ในเกรด Elegant ที่บังแดดคู่หน้าจะเพิ่มไฟส่องสว่างเข้ามาแล้ว มีระบบ Push Start จะรีโมทก็จะเป็น Isuzu Genius Key พร้อม Immobilizer ระบบปรับอากาศจะเป็น Dual Zone ปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมนะครับ AC 220 โวลต์มาให้อีก 1 จุด เครื่องเสียงก็จะขยับขยายไปเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ พร้อมกับลำโพง 8 ตัว ส่วนในตัว Top Grade Ultimate ทุกรุ่นนะครับ จะมีระบบ Remote Engine Start มาให้ ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ก็จะเป็นตัว Full Speed Range นะครับ Adaptive Cruise Control ที่มากับฟังก์ชัน Stop and Go เครื่องเสียงก็จะมากับหน้าจอสัมผัส 9 นิ้ว พร้อมกับมีเครื่องเล่น DVD มาให้ด้วย แล้วก็ยังมีระบบ Navigator มาให้ด้วยนะครับ 7 ออปชั่นระบบความปลอดภัย เริ่มกันที่ตัว 1.9 Active กันเลยครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือ Daytime Running Light แบบ LED นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED แล้วก็ที่ไล่ฝ้ากระจกหลัง เข็มขัดนิรภัย ELR 3.8 ตำแหน่ง จุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX ที่เบาะแถวที่ 2 มีกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้ ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold โอ้โหจัดมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อม EBD แล้วก็ BA ถุงลมนิรภัยก็จะมาให้เป็นคู่หน้า มีระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ESS ก็เรียกได้ว่าออปชันความปลอดภัยนี้ทาง Isuzu เขาจัดมาให้เพียงพอใช้งานกันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปที่เกรด Luxury สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Active ก็คือมีสัญญาณกันขโมยเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีกล้องมองด้านหลังขณะถอยจอด พร้อมกับเส้นกะระยะแบบ Dynamic Guideline ถัดไปที่ตัว Elegant นะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมัตินะครับ ถุงลมนิรภัยก็จะเพิ่มถุงลมนิรภัยด้านข้าง พร้อมกับม่านถุงลมด้านข้างมาให้ด้วยครับ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง BSN ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ เซ็นเซอร์ช่วยกะระยะมาให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านละ 4 จุด ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ มาดูกันที่ตัวท็อปคือตัว Ultimate นะครับ ระบบที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเผลอเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตัวเอง ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ปิดท้ายกันด้วยสีตัวถังนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 6 สีตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเจาะลึกสเปคของ All New Isuzu MU-X 2021 ทั้ง 7 รุ่นย่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ